สวัสดีครับ นี่นะครับ ไก่ลูกแซมนะครับ แซมเต็มแล้วนะครับ ไก่ลอยสองเก้าสามโลนะครับพม่า สายเลือดโกเซนฟาร์มนะครับ สวย แผลดีนะครับตัวนี้ ใครสนใจผมก็ขายนะครับ สูง สายเลือดดี แผลหูตาล้วนๆนะครับ ตัวนี้ เพิ่งเต็มนะครับ ยังไม่ได้เตะนะครับตัวนี้ ใครสนใจผมก็ปล่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีไฟมาแล้วนะครับ สองไฟ ตีคู่ต่อสู้อันหน่อยๆนะครับ โอ้ย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาขาหัก ถ่ายคลิป สูงนะครับ สูงยาวดีครับ ไก่ตอนนี้คึกมากเลยนะครับ พอเต็มมานะครับ ปีกเปิกเต็มหมดเลยนะครับ เต็มสองข้างนะครับ ตอนนี้มันคึกมากเลยครับ มันไม่นิ่งเลยนะครับ ลอยสองเก้าสามโลนะครับ ใครชอบก็ทักถามราคาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องแก้วหยกเพชรนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ